เออ โอเคสวัสดีนะครับ โอ้ผม2ล้อบ้านเดินทางนะตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดร่มหุบ เรากำลังเดินอยู่กลางรางรถไฟ คนอย่างเยอะ มันจะมีที่นั่งให้เราไหมอ่ะ แนน แนน ถ้าอยากดูลมหูปัตตไปลำปุ่น ใช่อันนี้เป็นสถานีเอาไปเอาไหมครับกับ เพราะว่าตรงนี้เป็นสถานีรถไฟ เราต้องอยู่อีกทางนึง โอ้ทุลักทุเล น่าจะสบายนะ ตอนนี้ทุกคนน่าจะกำลังรอรถไฟตอน 11 โมงนิดๆ เดี๋ยวเราหาข้าวกินนะ เหมือนไม่ได้อยู่ประเทศไทยเลย
你们买了那么多水果呢？没买呢。
เราเลย7 โมงน่าจะตันกัน เอาเลย โอเคไป
哎呀，
เอาชาไทยแล้วนะครับ
ชาไทย 对，不行。
โอเคได้น้ำอ่ะ
โคตรดังเลยเนี่ย ดังจัดเลยเนี่ย
เดี๋ยว เสื้อหนำเปล่าพอเข้าใจอยู่
ขึ้นปลา โอ้เลย
คืออย่าง
ธรรมดาธรรมดา
เป็นยังไงบ้างคุณพิษ
นะ
เป็นยังไงบ้าง
เหมือนอยู่อินเดียเลย
เหมือนเราเหมือนตรงไหน คนน้อยเดียว
เออเออเออ ส่วนมากนะครับกระเป๋าเราก็จะสะพายไว้ด้านหน้าเหมือนผมเนี่ยแหละเพราะว่า เขาจะมีป้ายเตือนอยู่นะให้ระวังมิจฉาชีพ นี่รถติดในกรุงเทพก็มาเจอคนติดที่อัมพวาเนี่ยผมว่า โอ เคไป ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่า เราเดินอยู่กับเนี่ยรางรถไฟ
他们在前面的店里。
มุดมุด ต้องบอกว่า มีให้นั่งพักด้วย20 บาท เออ เดี๋ยวอดทนนิดนึง มันใกล้เวลาแล้ว มีบริการให้นั่งพักนะครับ20 บาท
奶奶他们买啥呀？我也不知道。
มาแล้ว
โปรดทราบโปรดระมัดระวังสิ่งของมีค่ากระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือ กรุณาเก็บให้มิดชิดป้องกันการสูญหาย เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวและผู้มาใช้บริการเป็นจำนวนมากค่ะ Please be careful your belongings around the railway market. Thank you.
โอเค เขาประกาศแล้วนะครับว่าให้ระวัง สิ่งของมีค่าเพราะว่า คนเที่ยว จำนวนมากนะ แต่บอกเลยว่า อ๋อ เมื่อกี้ถามแม่ค้าเขาบอกว่า น้ำ เพิ่งลดแสดงว่าน้ำท่วมแถวๆนี้แน่ๆเลย เดี๋ยวลบให้เขาถ่ายรูปก่อน เนี่ยเจอร้านละ เจอร้านละ
也是遮有啦，40块倒出来才会
อ๋อร้านนวด
上少40块。
โอ้ แล้วเขานั่งรอดูรถไฟกันหรือเปล่า คนอย่างเยอะ
哦，不比嘛，该不比你个。那，上头嘛，上头嘛，上头嘛，里头嘛。
อ๋อจะสุดทางแล้วครับเดี๋ยว ร้านข้าวอยู่ฝั่งโน้นหมดเลยตรงสถานี หรือว่าทำไมคนเขานั่งรอกันแถวนี้เยอะเพราะว่ามันสุดทางแล้วเนาะ น่าจะรอรถไฟกัน เดี๋ยวขอไปดูให้สุดก่อนนะ โอ้ย ระวังเตะไอ้ เหล็กกลมๆตรงรางรถไฟนะครับ แม่ค้าเขาเริ่มจะหุบร่มกันแล้วนะครับ แต่ผมยังอยู่กลางรางรถไฟอยู่เลย เชือกแดงเริ่มมาดึงไว้แล้ว เดี๋ยว ไป
จะตันเหรอ
ทันละ
แพนกล้องไปนะได้ดิขอรอดูรถไฟ
รอดูรถไฟนะ โอเค เราเริ่มเก็บกันแล้ว เราจะไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ต้องเข้าแล้วนะ
เออ
เข้านี่เลยกันเหรอ
เข้าก็ได้
ไฟที่อาจจะเกิดขึ้นได้โปรดยืนห่างจากรางหลังเส้นสีแดงโปรดยืนห่างจากรางหลัง
เส้นสีแดง
โอ้เส้นนี้เลยเหรอ
อืม
観光警察よりご案内いたします。電車発着の際は大変危険ですので、赤い線の内側までお下がりください。素敵な旅へ気をつけていってらっしゃいませ。警察まで。请注意，火车马上到站，为了您和大家的安全，请站在红线内等待。旅游警察希望您有个安全愉快的假期。如有问题，请拨打110，旅游警察为您服务。
你好，1、2、3，
지금 열차가 들어오고 있습니다. 열차가
เร็ว
안전한 곳으로 대기하여 주십시오.
1、2、3，
대기하는 동안 안전사고
1、2、3，爸爸，
주의하여 주시기 바랍니다.
โปรดทราบ เนื่องจากวันนี้มีนักท่องเที่ยวและผู้มาใช้บริการเป็นจำนวนมาก ขอความร่วมมือไกด์ทุกท่านโปรดดูแลลูกทัวร์ของท่าน ให้พ้นจากขบวนรถไฟด้วยค่ะ เนื่องจากวันนี้มีนักท่องเที่ยวและผู้มาใช้บริการเป็นจำนวนมาก ขอความร่วมมือไกด์ทุกท่านโปรดดูแลความปลอดภัยลูกทัวร์ของท่านด้วยค่ะ
เกี่ยวมัน
อ่า
โปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะ ขณะนี้มีขบวนรถเข้าสู่สถานี โปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะ ขณะนี้มีขบวนรถเข้าสู่สถานี Please be careful about the danger of the train. Please be careful about the danger of the train. โปรดระมัดระวังสิ่งของมีค่ากระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือ กรุณาเก็บให้มิดชิดป้องกันการสูญหาย เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวและผู้มาใช้บริการเป็นจำนวนมากค่ะ Please be careful your belonging around the railway market.
โอเคปะเดี๋ยว เราจะไปถ่ายกันที่ สถานีที่รถไฟเขาจอดนะครับ แต่ขอมุดมุดมุดไปก่อน ทุกคนมาที่นี่ก็ล้วนแต่มาดูนี่แหละครับ รถไฟ แต่ตอนนี้ก็เริ่ม กางร่มหรือว่ากางอะไรกันขึ้นมาอีกแล้ว ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกับข้าวเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเจอกัน โอเคนะครับ น่าจะเห็นแค่นี้แหละ ตอนนี้ผมใช้มือถือถ่ายนะ เพราะว่าตอนนี้ GoPro ฮีทไปแล้วแหละ ดับ เดี๋ยวผมจะไปหากินข้าวก่อน เพราะตอนแรกว่าจะกินแถวๆนี้ แต่ว่า มันไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ สถานีต่อไปว่าผมจะไปที่ไหน โอเค ขอพัก เจ้าตัวเก่งก่อน เพราะว่า ลุยแดดแล้วก็อัดมายาวๆเลยกว่ารถไฟจะมานะ เดี๋ยวเจอกันครับ